รูปในหลวงพระราชินียังยกมือไหว้อยู่เลย
เราไม่ได้ร้อยกันทั้งหมดแหละ
รักษาพระให้สิ้นสุด
ไปที่ต่อ
บอกก็รักษาที่ไปหาหมอที่ไหนก็พาไป
สีต่อเลย
ลำบากลำบนกับเขาอะ
ติมไปโกยดินเข้ามาเลยเดี๋ยวเกลียดที่หลัง
หาโทรสั่งยาย
เดี๋ยวเกลียดที่หลัง
เหนื่อยก็หยุดก่อนไม่ต้องรีบ
เออพักก่อนก็ได้ไม่ไหวก็พักก่อน
เดี๋ยวให้เต็มหลุมก่อน มันก็ง่ายเข้าใจไหมล่ะเต็มหลุมแล้วก็ไวแล้วเนี่ยขึ้นเต็มหลุมนี่ก็ไวแล้ว รอ อินทผลัมมาไปปักไปตัดมาดิในกูโบอ่ะ มี
เอาอะไรมาปลูกดีวะ
อินทผลัมอ่ะ
ฮะ
อินทผลัมอ่ะไปเอามาดีกว่าอีก อินทผลัม ดีกว่า
ช่วยอะไรช่วยให้ไม่ให้ดินยุบเหรอ
สรุปแล้วเขาเอาค่ะ
ไม่เอาเลย
บอกแล้วเขามีมูลนิธิไม่เอาหรอกไม่เก็บหรอก
อ๋อ เออ
เขาไม่เห็นเรียกอะไรเลย
ต้องซัก
ก็เรา
ไม่เก็บเขามีมูลนิธิ
เออไปเป็นมูลนิธิของเขา
ไปเคลียร์
ไม่จริงๆอ่ะมันอยู่ที่เราจะให้น้ำใจแต่เราอะ
ไม่ให้เก็บ
แต่เราไม่ทันให้
ไม่เกี่ยวน้ำใจ
เหรอ
เขาไม่ให้เก็บเก็บแล้วผิด
ไง
ระเบียบ
เออเขาก็พูดอยู่ฉันโทรไปเขาก็บอกอยู่ว่าเขาไม่เอา
เขาไม่ให้เก็บสวยเก็บอะไร ต้องซักเขาพูดอยู่
อืมอืม เราก็อยากจะมีน้ำใจให้เขาสักหน่อยนึงค่าน้ำมัน
น้ำใจก็รับไม่ได้เขามีกองกลางเขาอยู่แล้วมีมูลนิธิเขาอยู่แล้ว
หายเหนื่อยหายเหนื่อยลากหลักเอาไกลมาก่อน เอาไกลมาก่อนลากยังไง ทยอยมาทยอยมาทีละ
ยายจุกาดิเอาหน้านี้ให้หมดแล้วใส่บุ้งกี่ดีกว่า
ใช่แล้วนี่จะเอาแค่นี้ เอาแค่นี้ไปก่อนเลยชุดหนึ่งลากไปให้หมดเลยเนี่ย เอาลากให้หมดเลย เอาก่อนเลยชุดหนึ่ง
เบาๆเหนื่อยหยุดก่อนอย่าฝืนนะ
ไม่ต้องเหนื่อยก็พัก เหนื่อยพักเลยเราสิพักก่อน
เอาน้ำฉีดเลยน้ำใส่เลยให้
ใส่แล้วใส่แล้ว
เดี๋ยวแต่งอีก
มันเละแล้วนะจุกาเละแล้วมันกินใส่จนเละเลย
ลงย่ำลงมาย่
ลงไปย่
อาจจะนาน
ำงานถอดเลยรองเท้า
อาจจะนาน
ลงย่ำเลยลงย่ำ
เดี๋ยวเขาจะตัดอินพลัง
ำเอาไปต่อดิ
เป็นลม